Why are we always looking for more?
สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมช่องตัวร้าย Channel อีกแล้วนะครับน้องอยู่กับหน้าค่ายของ ufadrag ครับผมอุ้ยเอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วบาคาร่าผู้ชมยังไม่เข็ดครับผมไม่รู้จักจำบินกี่รอบก็ไม่รู้จักเข็ดนะครับเนาะสู้กันต่อไปครับผมอย่าไปหวั่นมันครับผมไม่รู้ว่ามันจะขยันบินบ่อยไหมก็มันขยันบินเราก็ขยันทำนะครับเนาะก็เอาใจ FC สายบาคาร่าครับผม เอา มาลุยกันต่อครับผมก็จะลงห่างๆหน่อยนะบาคาร่าผู้ชมจะไม่ลงถี่หรือจะไม่ลงทุกวันนะ FC นะ ก็ถ้าจะดูทุกวันก็มีสล็อตครับผม3ช่อง4ช่อง5ช่อง6ช่องก็ไปไล่ดูด้วยก็อย่าลืมกดติดตามกดถูกใจกด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับเนาะเดี๋ยวปีใหม่จะพลาดโบนัสนะผู้ชมนะ <laughs> หยอกหยอกครับผม เอามารีบนั่งครับผมรีบนั่งรีบจัดทุน 2,000 นี่มา เอ้ยกว่ามันจะได้กดกว่ามันจะได้รินน้ำกว่ามันจะได้โอ้ย เอาเริ่มหรือยังเริ่มหรือยังเริ่มหรือยังมาเริ่มแล้วครับผมเอาอย่างอีกแม่งเสยผมอีก <laughs> โอ้ยหัวใจสีวายเปิดแรกขอหนักๆมาผู้ชมมาเปิดแรกถ้าปังก็คือปังอ่ะเอาไป 2,000 เลยผู้ชมหมดหน้าตักก่อนเลยแล้วเปิดหลังเราค่อยเบาผู้ชมนะจะเล่นสไตล์แบบว่าทบนะเสียทบนะลองดูมันจะไหวไหมแต่ปกติไม่แนะนำนะเสียทบได้ทบจะดีกว่านะ มันเป็นการเล่นของการเดินเงินของแต่ละเซียนนะบางคนก็ได้แล้วทบไปต่อเสียแล้วทบไปต่ออย่างนี้ก็มีหลายคนเขาเล่นกันครับผม เอาลองมาครับผม เปิดแรกมาดิครับ7แต้มเรียบร้อย โดนดิ6มาทำไมครับผม7-6โดนดิเหยียบหัวกินไป1ดอกครับผมนิ่มๆไป มากำไร 2,000 เล่นง่ายคุณผู้ชม เปิดแรกถ้าปังก็ เล่นง่ายอ่ะเปิดต่อไปคุณผู้ชมแต่เกิดว่าเปิดแรกไม่ปังไม่พังก็ไม่ปังก็ จบครับผมไป 1,000 คุณผู้ชมเรื่อยๆแล้วกัน เสียค่อยทบคุณผู้ชม มันน่าสลับนะดูดิมันลง2มันสลับตามมันไปก่อนตามมันไปก่อนนะครับเนาะ ลองจะตามไพ่หลักไพ่แบบว่าไพ่หลักเลยคุณผู้ชม ไม่ต้องคิดอะไรมากมายครับผมเปิดหน้ามา เฮ้ยมันไม่สูงเท่าไหร่ครับผมมัน2แต้มเรา4แต้มสวย หลังบ้านมัน โอ้โหแม่ง6แต้ม เฮ้ยมัน5แต้มนี่หว่าเรา4แต้ม โอ้โหแม่งเหยียบหัวกินคืนผู้ชม5-4ว่ะ โอ้ยมันไปออกฝั่งเดิมนะผู้ชมฝั่งน้ำเงิน มันเหยียบหัวกิน2ครั้งเลยว่ะ เอาไม่เป็นไรครับผมยังยืนอยู่กำไร 1,000ครับผม มาทบครับผม 2,000 น้ำเงินเหมือนเดิมจัดไป ทะลุดิมันต้องทะลุผู้ชมนะมัน2มา3ครั้งแล้วมันต้องทะลุไปหน่อยดิ คือถ้าเกิดว่าดูเขาไพ่ซ้ายมือคุณผู้ชมนะมันจะมีเสมอติดด้วยนะแถวแนวขวางนะมันจะดูยากหน่อยคุณผู้ชม ก็ตีไปเป็น3เลยเหมือนกันอ่ะมาน้ำเงิน3ฝ้าไปโอ้ยตามเกินเฮ้ยเอามันบอดสวย บอดไปบอดไป เราโอ้ยเรียบร้อยโดนเอาดิ92มาทำไมครับผม2โอ้โหเอา มาครับผม 5,000 สวย การทบก็ดีอย่างเสียอย่างนะถ้าบวกก็บวกเร็วคุณผู้ชมถ้าเสียก็เสียเร็วอ่ะจบเร็ว <laughs> โอเคผมยืน 5,000 อ่ะไป 1,000 ที่แดงคุณผู้ชม มันลงครั้งหนึ่งมันขึ้นแน่นอนผมว่านะ คุณผู้ชมนะ คือแบบสันนิษฐานเอาเขาไพ่หลักเลยคุณผู้ชมไม่ต้องไปมองเขาไพ่อื่นเลยแล้วก็มันจะมีอยู่3เกอให้ดูคุณผู้ชมพลางๆนะการเดานะถ้าใครอยากเดาก็มันมีอยู่3กรรมการเอาง่ายๆเลย3กรรมการอ่ะกรรมการไหนให้2เสียงไม่ต้องไปเชื่อมาผมไปฝั่งกรรมการน้อยผมว่าชัวร์สุดนั่นไง เรียบร้อยสวยครับผม มาดิปอก9เป็นยังไงล่ะไม่ต้องจั่วให้เสียเวลาครับผมโอ้โห ปอก9ทีเดียวแม่งนั่งร้องเลยคุณผู้ชมดูดิ เล่นมันเลยตัวร้ายวาซาน <laughs> โอ้โหแม่งซุบซิบด้วย โดนมันนั่งร้องครั้งเดียวจะเอาไงวะเนี่ยสงสารมันดีไหมชม หรือจะสงสารตัวเองวะ สักหมายไปเอา น้ำเงิน 1,500น้องว่ายังไงครับผม 1,500น้องว่ายังไงเสมอไปหน่อยไม่ทันวะ มันลีลาคือมันมัวแต่ส่งดูดิดูดิมันมาซุบซิบข้างนี้อีกแล้ว ล่อมันเลยลูกพี่วาซาน วาซานแต่มันผมเห็นพูดหลายคนอยู่นะวาซานวาซานผู้ชม ก็เรียนเข้าไปก่อนครับผม <laughs> ก็เป็นอาจจะเป็นคำพูดของใครหลายคนนะผู้ชมนะเปิดนี้มาโอ้โหแม่งเหยียบหัวแดกอีสัตว์เอ้ย โดนดีแม่ง8-7แม่ง ห้องนี้มันสุดไปนะผู้ชมนะ มันหลายครั้งมากแล้วนะที่ว่าเนี่ย47 47อะไรเนี่ยเอาไปไม่พอดอก 2,000 เพิ่มหน่อยผู้ชม <laughs> เอามาขอเปิดหนักแล้วกัน ขอเปิดหนักแล้วกันผู้ชม มาใส่ไปครับผมมา ดูหน่อยดิมาหมดหน้าตักไม่หมดครับผมเหลืออยู่600ทบแบบสุด limit เลยผู้ชมเปิดนี้ จม limit จมไม่เลย4 5 6เรา6แต้มมัน5แต้มอย่าจัวโอ้โหแม่งจัวอีกเฮ้ยแม่งจัวอีกเอ้าเรียบร้อย <laughs> โดน ปังเข้าไปครับผมปังเข้าไปครับผมดูดิมันห้องนี้แม่งสุดๆนะผู้ชมมันเหยียบหัวกินกันแค่แต้มเดียวอ่ะ มันเจ็บใจครับผู้ชมนะเอายืน 7,000 ครับผม ยืน 7,000 ยืน 7,000 ถือว่าเอาการเดี๋ยวผู้ชมใช้ได้อยู่นะ โดนแค่นี้แม่งนั่งร้องเลยผู้ชมโอ้โห โอ้โหดูดิโซฟเลยผู้ชมเอ้าพอดีกว่าผู้ชมสงสารเขาครับผม 7,000 พอครับผมเดี๋ยวค่อยมาเจอกันใหม่นะครับเนาะไปกันครับไปสวัสดีครับ